ครับ วันนี้นะครับหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้หนองกี่นะครับ จะพามาดูเห็ดแปลกนะครับ เนี่ยใครเคยเห็นบ้างไหมครับเนี่ย ยังไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเห็ดกระปูเนี่ยครับ เนี่ย เหมือนกับอวัยวะเพศชายนะครับ เนี่ย ขึ้นอยู่ที่ตอไม้ไม้เต็ง นะครับ เนี่ย ขึ้นที่นี่นะครับ แปลกมากนะครับนี่ มีขึ้นอีก นะครับ 3-4 ดอกนะครับนู่นอีกดอกหนึ่ง นะครับ เนี่ย แปลกมากนะครับ ขึ้นที่อยู่ที่ หน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้หนองกี่นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับ นี่ครับ มาดูนะครับ ดอกเห็ดดอกเล็กนี่เหมือนเลยนะครับเนี่ยฮะ ครับ นี่นะครับ ครับขอบคุณครับ